5 อานิสงส์ของการฟังธรรม ก่อนไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ คุณโยมการฟังธรรมในอดีต เราจะต้องเดินทางไปที่วัดเพื่อฟังธรรม หรือในสถานที่ที่แสดงธรรม หรือนิมนต์พระมาแสดงธรรมที่บ้าน แต่ในปัจจุบันเราสามารถฟังธรรมได้ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้หลายช่องทาง โดยการฟังธรรมนี้มีอานิสงส์มาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ 5 ประการได้แก่ 1. ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. สิ่งใดเคยฟังแล้วไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด 3. บรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ คือมีสัมมาทิฏฐิ 5. จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส นี่ก็เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรม การฟังธรรมเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เรียกว่าสุตตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง แต่การฟังธรรมจะได้รับอานิสงส์อย่างเต็มที่หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ฟัง คือมีสติคอยควบคุมจิตใจให้ดำเนินไปตามกระแสธรรมที่พระท่านนำมาแสดง ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆ และในขณะที่พระแสดงธรรมก็ไม่พูดคุยแข่งใจลอยหรือหลับ อานิสงส์ทั้ง 5 ประการที่ได้กล่าวมานี้ เราก็จะได้รับผลอย่างเต็มที่ ก็อย่าลืมหาโอกาสไปฟังธรรมกันนะ ฝากกดติดตามช่องปันธรรม 1000Dham ให้ด้วยนะ เจริญพร